ได้ก็09ค่อยไปแล้ว
อืม
FC นี่แม่ตาเบิ่งบ่ได้ซื้อ
แล้วเลยไปซื้อดักหน้าดักหลังมันแล้วถือ
ครับ
บ่ค่ะ
แล้วไปซื้อกลับได้3ใบแล้ว
เรามีดวงเนาะเราก็มาพอท่วมบ่ดี
พวกหนูมาหลายรอบแล้วดิมาหลายรอบแล้วบ่เจอพ่อทศจักเที่ย
งวดนี้คิดว่า คิดว่า ฝันตัวเก่าน่ะมันบ้านแล้ว
อืม
คิดว่านะ
ครับ
เพราะว่าน่าจะเป็น58
ฝันโตเก่า
ฝันว่าพี่ชายขาขาดเนี่ย
อ๋อ ฮะ
พี่ชายขาขาดนอนเจาะเปื่อยที่ว่าเราเกิดอยู่ 09เห็นไห้ม
โอ ครับครับ
นั่นแหละพอดีงวดนี้คิดว่าสิออกอายุเล่าอายุ 58 ปี
อืม
คลิปนี้ล่ะสิเว้าให้ฟัง
เออ
ที่เจ้าฝันว่าอ้ายเจ้าเกิดพ.ศ. 09นอนจอนั่น แม่หยัง
อืม
แม่ปูคนบ้านห้วยย่างอ่ะเพิ่นไปเบิ่งในตำราคำว่านอนมันเป็น
โอ
81แล้วเพิ่น้ไปเอา4หลักร้อยใส่เพิ่นซื้อไว้
81ก็ถือกระนั้นแต่ว่าบ่ได้เงิน
เออเออ
เพิ่นซื้อไว้200คูณ200บัดนี้ผัวมาจมให้เพิ่นขยำขยำทิ่มขยะเลขออกมา
ทีมแล้วอะไรกัน
ถือแต่2ตัว
โอ้
มัน81บัดเลข3ตัวยองทิ่มเงินจากพอใดจะว่าเงิน800,000หายว่าซั่น
คิดว่าสิออกอายุเล่านะ
เออเออ
คิดว่านะงวดนี้นะเพราะงวดนี้มันมีหามีเพราะว่า
คิดว่าสินำอายุบ่
นอนจอขาเรา
นอนจอขาสองข้างแล้วขาขาดบ่เห็นกันแค่ว่าเป็นอ้ายพวกนี้บ่ค่อยติดกันครับ
ในฝันน่ะบ่
แม่นเลยเปิดประตูไปคือบ่มีไผอยู่ห้องนั้นเนาะ เราไปไสแล้วเลยไปเบิ่งนอนอยู่ผู้เดียวขาขาด ในฝันนะ
ครับ
ลูกเมียก็บ่มีเลยนะ
ขอโทษแล้ว ขอโทษแล้วว่าสินำเลขอายุเรามาบัดนี้
มาชนะเรียกอยู่แล้วอายุเรา 58
สิตาม 58
358เนาะ
อ่ะลองงวดว่าหันว่าคันออก
ซื้ออยู่58อ่ะบ่ถือ
บ่ถือ
บ่ได้ซื้อ90ได้บ่ได้เอาหนังมาจ้าง
ซื้อ 09
บ่ได้จ้างหนังมาให้เพิ่นเบิ่ง
บ่กลับ
บ่ว่าสิหนังหาจอ
จ้อย
บ่แม่นเล่น
เอา58นี่ล่ะจ้างกันนะ
คันออก58นี่สิได้จักจอหนัง
ฮะมันออกรอบที่หนึ่งนี่แต่หาจอคือเก่าแล้วเนาะ
อ๋อรางวัลที่หนึ่งว่า
ไปซื้อต้อ
อ๋องวดก่อนนี่บนรางวัลที่หนึ่งไว้บ่
แม่น
งได้6โตคนเด้อรางวัลที่ 1ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
แม่นต้องได้ 6ตัว ได้ใบเดียว
ใบเดียวเนาะใบเดียวก็ถือได้ก็ละ
ใบเดียวก็ถือได้
แม่นนั่นแหละเรียกว่า
ตัวท้ายมัน58เลยมันบ่
ตัวเขาบ่ค่อยฝันเกี่ยวกับเรียกเทีย
ครับ
คนบ่มักเลข
ตัวเขาที่บ่ค่อยฝันเกี่ยวกับเรียกเทีย เป็นคนที่บ่ค่อยฝันไปนอนน้ำพุน้ำปลากับบ่ฝันนี่นะ
มาโทษเนี่ย
แม่นมานอนผู้เดียวมันขึ้นก็มาไต่เองอยู่นี่ถ้าไต่เองฝนตกพอ6 ทุ่ม ฝนก็บ่ตก แต่เมื่อที่
อืม
<laughs> มือเขาว่าพายุสิเข้าเห็นไหม
จ้าจ้าจ้า
ครับ
นอนอยู่นี่6 ทุ่มแล้ว
นอนถ้าไตอึ้ง
มาแต่ไต่เอง
อัน พุ่มอยู่นี่บ่มาบอกบ่นอนแต่ยัง
บ่ฮะ พูดอยู่นี่แล้วบ่บอกหรอก
เจ้
รับตากระถือเอาซื่อๆนี่
อืม
บ่ต้องฝัน
ไอ้เพิ่นสิให้นะ
เพิ่นสิให้น่ะ นอนหลับอยู่นี่เขามาปลุกเอาลอตเตอรี่เขาเหลือ4ใบถือบ่ถือใบ
โอ้
3ตัวหน้า
คันสิถือจังสั้น
แม่น
ครับพุ่มอยู่นี่เนาะ
แม่น นี่พุ่มนี่นะต้นไม้นี่เห็นบ่จะเห็นคดไม้บ่นั่นน่ะ
เออ
ต้นไม้หน่อยได้ที่มีแบบนั้น
อ่า
นี่เขาเรียกว่าคดไม้นี่
ผมไปเนาะ ของดีเนาะ
แม่น เอาลูกประจำนี่
เอาลูกขอโชคเนาะ
เป็นคดไม้เขาจะให้ลูกประคำต้นได้ตามตำราโบราณ
ครับ
คดไม้นี่มันเป็นธาตุธุรกิจประจำต้นไม้ ต้นไม้ที่มีชิ้นเดียวก็เรียกว่าคดไม้
อืม
คือจังไม้ที่มีปุ้งๆเดียวออกมาน่ะเขาเอิ้นไม้มีทอคือเสาบ้านนี่มันจะด้วยกับด้วยตามโบราณโบราณนี่
ผู้มีไงน่ะ
ไม้ที่มีออกมาถึงต้นแล้วมีปุ้งๆออกมาน่ะเอิ้นไม้มีทอ
อันนั้นเขาเจ้ามาเฮ็ดเสาบ้าน
เฮ็ดเสาบ้านนะตามตำราเฮ็ดเสาบ้านมันมีแต่เขามาเขามีแต่แดงกับแดงใช่นะ
เด้ ดี
อืม
เรียกคดไม้อันนี้คดไม้
อืม อันนี้ให้ทดว่า น้ำ58
ครับเพิ่งเอาได้อายเด้อปีสนามจ้า นี่130 บาทได้ครับผม
เพิ่นโฆษณาเปเพิ่นวางได้ก็ฮือคันซื้อแล้วนอนอัน
คนทานอาตัวนี้นอนบ่ฝัน
ซื้อแล้วนอนบ่ฝันแหวมาคืนแม่นบ่
จ้าเห็นงานเมื่อยแขนนอนบ่หลับเอามาขึ้นเอาเงินเลยจ้า
เพิ่นเว้าเรื่องเปนี่
เออ
อ่ะ
ซื้อว่าซื้อรถต้องเกรงใจดอก
ซื้อแล้วนอนบ่ฝันเอามาคืนนะ
พูดอยู่นี่ให้แต่ว่าได้ให้ ปีกายนี่คือก็มันบางงวดบางงวดเลย
อื
ที่มันก็ถือทีละหมื่นกว่าขอก็ทีละหมื่นกว่าตลอด
ม จ้า
มันเป็นบางปีได้บางครั้งดวงเฮากับดวงเจ้าที่นี่นะ แต่ว่าฝันจิต
สรุปว่า
มาไทยเหรอ
ถ้ามีสักมีละพี่น้องครับเดี๋ยวฝันใกล้ๆก่อนเดี๋ยวสิบอก
58 เฮ็ด 58 5885หางเดียวเราเคยโทรไปหาเพิ่นจักเที่ยบ่อ้ายคนที่ฝันนี่
บอกบ่เคยคุยกันพิกันบ่เคย
บ่แม่นเพิ่นลักถือเลขอยู่บ่
บอกเราบ่ค่อยเด็ก
อืม เพราะมันจริงขาเพิ่นมีครบสองขาอยู่
แม่คนหาจะได้ฝันว่าเราขาเน่านะ
ในฝันว่าขาเน่านอนจอขา
แม่ แม่
ก็เหลือแต่อายุ
แม่
5885หางเดียว
แม่
ตามเบิ่งนำ
น้ำอายุนะครับเออมาทดว่านะครับ
แม่ เพราะพศแล้ว09
เทศกาล
85หางเดียว
มันเลยออกพศแล้วเนาะ
แม่เอาพศแล้ว
พศออกแล้ว 0990
เมื่อนั้นคนก็บอกนี่ว่าคือบ่เสื่อน ซื้อพศก็เสื่อพศถึงแต่เจ้าเขาบ่ได้กลับไงถ้าเป็นเสี้ยนใต้ดินนะเขากลับไปกลับมาเขาถือกันเจ้าตา แต่อันนี้เขาเน้นลอตเตอรี่นะ
ค่ะ ใต้ดินเขาต้องลอตเตอรี่เขาก็ต้องซื้อกลับอีกเนาะซื้อ09บ่ได้ก็ต้องซื้อ 90 เนาะเพราะดอก 90
แม่เขาต้องกลับเพราะแม่บางครั้ง ตัวเขาใหายมาทุกตัวทุกตัวแล้วเขาอยู่ซับให้มันถือก่อนนะ
แล้วแต่ดวงแล้วให้58กับ09ก็ไปซื้อแต่5885เนาะ 0990บ่ได้ซื้อไหมแต่เท่ากับว่าเฮาบ่มีดวงบ่ได้รวย
แม่ ซื้ออยู่อัน 09เนาะบ่ได้ซื้อ 90แม่
บ่ได้กลับ มาอยู่ตะเลโอ้ยไม่มาถามเอื้อยเพิ่นว่า อันพ่อโทษถือเลขบ่ถือซื้อบ่กลับว่าซั่น แต่บ่ได้เบิ่งหนังแต่ถึงบ่ได้เบิ่งแล้วบ่ได้กลับ
เดี๋ยวก็ได้เบิ่งใจเย็น
อะไรจะว่าเบิ่งหนังมานี่นะ
ต้องมีงวดใดงวดหนึ่งมันบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วคันถือรางวัลที่หนึ่งนี่หลายก็หาจรบ่หนัง
ซื้อไว้แล้ว หลายหลายแท้
คือมาฮ้อนกันแต่ว่าเทศกาลนี่คนหลายแม่นบ่ค่ะ
หลายคนหลายคนพี่น้องมาจากกรุงเทพมา
คนหลาย
ขายดีมาก
หาซื้อ
ขายพอได้อยู่เด้เนาะค่ะ
พอได้เรื่อยๆดีกว่าปกตินะ
ปานยามบุญเนาะรถจอดแทบ
นะคือยังบุญ
เต็มเลย
หลายหลายพี่น้อง
แต่สิประมาณอาทิตย์หนึงมันบ่คนหลายเนี่ย
น้ำต้องจะเศร้าน้ำ มาตั้งแต่วันที่อันหาประเทศคนมาคนเริ่มมา วันที่หาคนมีมาตลอด
ก็สิจนหลังสงกรานต์วันนั้นคนจังสิหายไป
พอวันที่20จังสีซ่าตามมาตรฐานมันนะ
ช่วงนี้คนหลายกับพ่อได้ขายอยู่
ซุมอาชีพ บริษัทโรงงานเขาก็เข้ากลับซุมอาชีพอิสระพวกผู้รับเหมารับเหมาเขาก็สิค่อยๆไป
ค่ะค่ะ
แต่ที่หลังมูสินะมันยังบ่ติด
สรุปว่าแนวทางของพ่อทศให้ตาม58หางเดียวนะคะเดี๋ยวขึ้นหาจอให้5885หางเดียว
แม่นเพราะว่า
ถ้าถึงรางวัลใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างหนังหาจอคือเก่านะคะ
แม่นเพราะว่าเจ้าที่อยู่นี่เราเป็น
858หางเดียวนะครับ
น้ำมาเบื้องหนัง
สำหรับในทางของ
แล้วชอบหนัง
ในงวดนี้นะครับ
กลางแปลง อ๋อให้ FC โชคดีนำเด้อให้พ่อทศถึงัรางวัลใหญ่เด้อค่ะจะได้มาเบิ่งหนัง
คร บสาธุ คนจ้าเบื้องหนังกลางดกเปรี้ยวๆเล่นละ
บ่เปรี้ยวแล้วคนก็สิหลายคือเก่าอะเนาะ
หลายคือเก่า
ถือน้ำผมว่าเบิ่งเอาแล้วเนาะ
นำมาเบิ่งพู้นแหล้วมาถ่ายทำพู้นแหล้ว
จอแล้วเนาะ
ครับ
นั่นบ่ได้รวยถ้าเพิ่นเอาหนังมาสายเฮามาถ่ายทำเนาะ
ฮะ
แม่ตะหาจอไม่
มีคนนั่นซื้อถือบ่วังศูนย์เก่ากันว่า
เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่าหัวแต่เห็นเอาลงวันแรกเพิ่นบ่ตาม้
โอ
เดี๋ยว
ต้องลองดูคือแม่วาดคือน้าจอยคือแม่น้องระดาจังซี่แหมคนจัง
เอาประจำเนาะ
สิตามอันนี้
แต่ว่างั้นมันเขาคายอยู่เนาะ
จะเข้า
นั่น
ในรางวัลนี่ล่ะคอมเมนต์มาไปตามพ่อทศให้หน่อยนะเข้าอยู่เด้อว่าเลข
ครับผม
มาตาม
558 กับ
บ่ปกติเป็นคนบ่ค่อยฝันเกี่ยวกับเลข
เด้อ
09นะคะ
เด้
แม่นแม่น
ต้องมาตามบ่อยๆจังสิได้เป็นพระเอกช่อง คนจังสิซื้อนำ
แม่ จ้า
เอา
คือจับเพื่อจัดน็อตแล้วเฮา
บ่ คนละอย่างค่ะเป็นเลขความฝันเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
บอกภรรยา นะแม่
อาสู่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
เขาบอกสู้กันฟังเนาะมันบ่
ค่ะเว้าสู่กันฟังเลขความฝัน เฮาบ่ได้ไปการันตีว่า
ออกแล้วเนาะ
เขาบ่ได้ไป
ต้องออกต้องไปฟันธงเฮาบ่ได้ไปการันตีเป็นแค่แนวทางนะคะเป็นสื่อกลางให้เป็นแนวทางนะคะ
วันนี้ก็ต้องมาว่าสุขสนองฟังเนาะ
สุดยอดมากมาก ดกคักดกแน่เพิ่นบ่ได้เด็ดบ่พี่น้อง ค่ะ เป็น10-20 ลูก
เฮ้ยเรียกแล้วแม่นกันบอก